ไฟได้ที่บ่มีควันนะคะ แล้วก็จะเกลี่ยนิดหน่อยเนาะ เอานี่ลงค่ะ รอบหนึ่งถึงสามเนี่ยจะใส่กระดาษฟอยล์ก่อนค่ะ เพราะว่าบ่ให้ร้อนเกินไปเนาะ ใส่หมูลงไปเลย เทไปก่อน หลายหลาย หอมมาแล้วค่ะ มาแล้วแป๊บเดียว เสร็จกันค่ะจักหน่อย คลุมเลยค่ะ ค่อยกันค่ะ สงสัยหน่อยจะได้ เติมท่านี่ละ ใส่ถ่านกันค่ะ